อันเนี้ยคือด้วยความที่เชฟเขาเป็นคนอิตาเลียนนะคะเราก็จะกินพิซซ่าแบบอิตาเลียนอิตาเลียน
คัดก่อนก็ได้
ไม่ต้องคัด
มีอะไรหล่นไปในแมสไหมคะ
ใช่แต่เส้นเขาดีจริงๆนะน้องขวัญ
ว่าอิตาลี
เส้นอิตาลี
อร่อยไหมคะแม่
อร่อยมาก
อ้าวเหรอโยกินแล้วเหรอ
กินแล้วนี่ไง
อ้าวตายแล้วเพื่อนทำไมเพื่อนคนก่อน
ก็มัวแต่คนอยู่นั่นแหละ
เพื่อนผิดไปแล้วเพื่อนผิดไปแล้ว
มันเป็นฝันที่เป็นจริงของแม่ติ๋ว นางฝันมาเจ็ดสิบปีแล้วค่ะลูก
รีบถ่ายเร็วมีอยู่ไม่กี่วิเดี๋ยวก็สลายแล้ว
ตายแล้วในชีวิต
มาที่อามารีวอเตอร์เกตค่ะแบบคือโรงแรมสวยมาก โอ้เย่ได้รับช่อดอกไม้ประทับใจมากๆทุกคนเลยค่ะแล้วก็แล้วก็
วันนี้มันเป็นวันของอาติ๋ว
This is my spec
โอ้แต่เขาบอกเขาเป็นลูกชายนะเขาเป็น son นะ
เพื่อนว่าเดี๋ยวเขาต้องโทรไปหามามีค่ะบอกแม่ครับวันนี้ลูกตกใจ
เนี่ยเขาจะพาไปกินข้าวเราก็คิดว่าเขาจะพาเข้าห้อง
อาติ๋วมีความสุขมากวันนี้นะคะ วันนี้ค่ะปกติเราจะพาแม่ๆไปเที่ยวไปทานของอร่อยมากมายวันนี้ค่ะอยู่ที่โรงแรมอมารีวอเตอร์เกตนะคะเปลี่ยนบรรยากาศพามาทานอาหารอิตาเลียนอร่อยๆค่ะที่เปรโก้แบงคอกนะคะซึ่งที่เนี่ยเขาก็แบบสวยงามแล้วก็เชฟมาโครเนี่ยคือแบบทำอาหารอร่อยมากนะคะระดับมิชลินเลยเดี๋ยวต้องไปดูกันว่าอาหารจะอร่อยขนาดไหนแม่ก็แต่งตัวสวยมาเลยนะวันนี้คือแบบว่าเป็นแบบมื้อเด็ดมากๆเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าแม่จะ happy ขนาดไหนนะคะ ที่นี่นะคะก็แบบเป็นบรรยากาศแบบโปร่งโล่งสบายนะคะแล้วก็นี่เชฟของเรานะคะก็ครัวเขาจะเป็นแบบเปิดโล่งๆแบบนี้เราก็จะได้เห็นบรรยากาศนี่มันทำพิซซ่านะแล้วก็จะมีพวก cold cut ต่างๆนะคะคือจริงๆอ่ะเชฟอ่ะอยู่ที่เปโก้ที่สมุยมาสิบเก้าปีแล้วก็มาที่นี่แล้วเดี๋ยวเขาก็จะมีการแบบขยายไปที่อมรีพัทยาไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่บอกเลยว่าอาหารเขาเนี่ยเด็ดมากแบบเราก็ลิ้มรอที่จะลิ้มลองนะคะดูเชฟแบบคล่องแคล่วมากบรรยากาศแบบ หิวแล้วว่าต้องมาดูกันว่าแม่จะ happy แบบว่ากับอาหารอิตาเลียนมื้อนี้ขนาดไหนค่ะ เป็นไงคะวันนี้แม่แม่สวยเป็นพิเศษไหมคะ
ค่ะ
มาอยู่ที่ไหนรู้เปล่าเนี่ยต้องแต่งตัวให้มันสมกับสถานที่เขาหน่อย
ใช่ว่าแบบว่าสวยเพราะว่าสถานที่อย่างเดียวว่าเออเผื่อจะเจอหนุ่มๆอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เจอเลย
ไม่รู้อ่ะเจอ ดูหน้าดิดูหน้า
ติวติวติวเลือกกำเดาไหลนิดนึง
ก็อร่อยมากค่ะร้อนๆนะคะ
อร่อยทุกอย่างเลย
คืออาหารอิตาเลียนที่นี่เป็นอาหารอิตาเลียนแบบรสชาติจัดจ้านไม่ต้องกลัวว่าจะจืดจะแบบเดี๋ยวแบบไม่ถูกปากคือแบบรสชาติแบบ rich เข้มข้นวัตถุดิบดี
เชฟก็เป็นอิตาลีนี่นะ
ใช่
เนาะ
ใช่ค่ะแต่ว่าเป็นอิตาเลียนที่เหมือนแบบเข้าใจคนไทยอะ
อร่อยมาก
อันนี้เป็นพิซซ่าอาติ๋วค่ะเป็นพิซซ่าอะไรคะ
พิซซ่าเป็น Parma ham นะคะ แล้วก็ใส่ด้วย rocket นะคะ แล้วก็มีชีส Parma ham อร่อยมากเลยนะคะ แล้วแป้งพิซซ่าอร่อยมากเลยเขาทำใหม่ๆสดๆ แล้วก็เอาเข้าเตาอร่อยจริง อร่อยจริงค่ะ
เชฟมาแล้วค่ะ
อร่อยมากเลย
สวัสดีครับอร่อยไหมครับ
แป้งอร่อยมากบอกแป้งสด
โอ้ เป็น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 อิตาลีเป็นเป็นมาจากอิตาลีเลยอันนี้เป็น
แป้งๆเก่งมาก
original จริงๆครับ ครับขอบคุณครับ
แล้วก็อาทิตย์ชอบจานนี้มากค่ะ เป็นมะเขือ
ไม่มีเนื้อสัตว์
มีมี Parmesan cheese แล้วก็มี buffalo mozzarella แล้วก็ซอสมะเขือเทศแล้วก็ basil
คือไม่มีเนื้อสัตว์นะคะ เป็นแบบ vegetarian ทานได้นอกนั้นก็จะมีจานเด็ดนะคะ อย่างอันนั้นคืออะไรคะ ติ๋วขาด้านหน้าติ๋ว
ด้านหน้านี่คือรวมนะคะของอิตาเลียนมีทั้งชีส มีทั้งแฮม Parma ham ซาลามี่ แล้วก็เนี่ย anchovy sun-dried tomato แล้วก็มีมะกอกอาร์ติโชกและอันนี้เป็น Parmigiano เขาบอกอร่อยมากนะคะ Parmigiano ตัวนี้
อร่อยทุกอย่าง
จานที่มาใหม่ล่าสุดคือ
สปาเกตตี้ลูก
เบคอนใส่เบคอน
ใส่เบคอน
เป็นสปาเกตตี้เหมือนผัดกับพวกแบบว่าน้ำมันแบบ olive oil
เทียม
แล้วก็เส้นน่ะเขาทำแบบว่าเขาบอกเคล็ดลับอะอยู่ที่เส้นเลยอิตาลี
เส้นอิตาลี
อร่อยไหมคุณแม่
อร่อยมาก
อ้าวเหรอโยกินแล้วเหรอ
กินแล้วนี่ไง
อ้าวตายแล้วเพื่อนทำไมเพื่อนคนก่อน
ก็มัวแต่คนอยู่นั่นแหละ
เพื่อนผิดไปแล้วเพื่อนผิดไปแล้วอ่ะเดี๋ยวตอนนี้เราทานเสร็จเนี่ยนี่ข้ามไปเดินแพลตินัมนู่น
ได้ได้
อุ้ยอุ้ย
ยัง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 งานยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จ
งานแยก
อ๋อ
แยกเหรอ
งานเหมา
บอกว่ามาเดิน
นี่งานเหมา
นี่เหมาเหรอเดิน
อันเนี้ยเผ็ดอ่ะ
เผ็ด
กลมกล่อม
ใช่แต่กลมกล่อมนะคะ
แต่อร่อยจัดจ้านดี
มันไม่เลี่ยนเลยอ่ะเป็นอิตาเลียนที่แบบไม่เลี่ยน บางทีแบบเราต้องแบบ
เราก็ใช้พวกจะไม่เลี่ยน
เป็นมุกที่เราไม่มีทางจะคิดได้
ยอมแพ้
อันเนี้ยคือด้วยความที่เชฟเขาเป็นคนอิตาเลียนนะคะเราก็จะกินพิซซ่าแบบอิตาเลียนอิตาเลียน
แต่บอกเลยนะว่า เย็นแล้วเนี่ยแป้งก็ยัง
ยังอร่อยใช่ค่ะ
ใช่
เขาเป็นความหนึบ
แต่ช่วยช่วยช่วยนิดนึงช่วยนิดนึง คัดก่อนก็ได้
ไม่ต้องคัดอะ
คืออาก้อยเนี่ยกลัวฟันมันหลุดเท่านั้นแหละ
โอ้โห มีอะไรหล่นไปในแมสไหมคะ ตอนนี้เราเคลียร์ของคาวค่ะ เมื่อกี้เชฟมาถามว่าเป็นยังไงบ้างทุกคนก็อิ่มมาก
อร่อย
อร่อยมาก
แล้วก็ตอนนี้เชฟก็เลยจะมีของเด็ดมานำเสนอ ตอนนี้เชฟจะทำทีรามิสุนะคะ เป็นสูตรแบบว่า หกสิบ ปีของเชฟเลย จะทำให้ดูแบบสดๆ ตรงนี้เลย ไม่ทันแม่ทานเลย
โอ้ ยังไม่ได้ถ่ายให้แฟน Mom and Me ดูเลย
อันนี้ก็เป็นทีรามิสุนะคะเนี่ย เชฟตั้งอกตั้งใจทำ
อร่อยมาก
ยังไงอร่อยยังไง
เออ
มันนุ่มหอมแล้วก็แบบ
คือมันฉ่ำ
ใช่มันฉ่ำแล้วมันไม่หวานจัด
เข้มข้นแต่ไม่หวาน
เขาบอกเขาใส่กาแฟเอ็กซ์เพรสโซ่ลงไป แล้วก็ที่เขาบอกนี่เบาๆ คือมาสคาโปนี่ก็เบาจริงๆนะคะ
นี่เห็นไหมล่ะ ไม่เลยนะของหวานเนี่ย แต่นี่อดใจไม่ได้จริงๆคำเนาะ ถ้าเผื่อว่า มาเป็นหลาย ๆ คนเชฟก็จะมาเสิร์ฟอย่างเงี้ยเป็นพิเศษ แต่ถ้าเผื่อว่ามาน้อยคนเนี่ยก็จะทำเป็นอันเล็กๆเอาไว้
นี่อันเดียวสิ
ร้อนของใครคะ
ร้อนของหนูค่ะหนู
อร่อยมาก
ในฐานะที่แม่เป็นคนที่ชื่นชอบอาหารอิตาเลียนมากวันนี้ได้มาชิมที่นี่แล้วเป็นไงบ้าง
อย่างนี้เลยยกให้สองนิ้วเลยยกให้หมดเลย
แม่อยากจะเปิดเผยความจริงจริงๆแล้วเขาอะเรื่องอาหารไม่เท่าไหร่อะแต่เขาชอบผู้ชาย
โอ้ยน่าสดชื่น
เราอิ่มกันแล้วใช่ไหมคะ
มากอิ่มอร่อยมากค่ะ
ใช่ที่ห้องอาหารที่มีชื่อว่า
คนนี้เขาชำนาญ
อ๋อก็เลยจะมอบหน้าที่ให้อาติ๋ว
ตอบ
เปร
เปรโก
ประทับใจอีกอย่างหนึ่งคือราคาเขาดีดี
ใช่
คือนี่เราอยู่ในโรงแรมนะคะ แต่ว่าอย่างพิซซ่าถาดใหญ่เมื่อกี้ที่เราทานกันแบบราคา สามร้อยกว่าบาท โอ้เราไม่มี service charge นะ
อร่อยมาก
อร่อยมาก บางคนแบบเห็นเราพาไปทานนู่นนี่มันแพงไหมอะไรเงี้ย ไม่ต้องกลัวเลยที่นี่คือแบบว่าสถานที่ดีบรรยากาศดีอร่อยมากและราคาแบบดีมาก
เชฟน่ารักมาก
มากันได้นะคะที่ห้องอาหารเปโก้
เปโก้
แบงคอก
ประตู
ง่ายมากเลย
น้ำ
ยังไงนะขออีกที
ประตูน้ำอยู่ตรงข้าม
อยู่ตรงข้ามแพลตินัม
แพลตินัมเลยหาไม่ยาก
อันนี้เหรอ
อันนี้นี่อะไรนี่อะไร
ถนน
อ๋อถนนไม่ใช่ประตูน้ำเพชรบุรี
เออ
เฮ้ยใช่เหรอ
ใช่
อมรีวอเตอร์เกต
เอออยู่ตรงไหนคะ
ประตูน้
บอกตรงข้ามแพลตินัม
แพลตินัมเลย
ถนนเพชรบุรี
ถนนเพชรบุรีค่ะ
อ่ะก็มากันได้นะคะ ก็นี่ขนาดเป็นราคาปกตินะ ไม่ได้เป็นราคาโปรโมชั่นนะ ถ้ามีโปรโมชั่นจะขนาดไหนนะคะอ้าววันนี้อย่าลืมกดไลค์
ไลค์กดแชร์ subscribe กระดิ่งกิ้งกิ้ง Mom and Me Story
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย อิ่มอร่อยมากค่ะ